สินเชื่อประเภทบัตรกดเงินสดดีไหมผมว่าดีนะครับ ซึ่งมันไม่ต่างกับสินเชื่อประเภทเงินก้อนเลยนะครับ เพราะอะไรอย่างแรกหลักการอนุมัตินะครับต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลย แต่บัตรกดเงินสดเนี่ยเป็นบัตรที่มีวงเงินมานะครับ เราอยากใช้เงินเราค่อยไปกดนะครับ พอกดแล้วปุ๊บดอกเบี้ยมันคิดตามที่กดครับผม แต่ถ้าเป็นสินเชื่อเงินก้อนเนี่ยพออนุมัติปั๊บมาเป็นก้อนก็จริงครับ มาทั้งวงเงินเลยครับผม แต่จะเริ่มการเป็นหนี้จะเดินเลยนะครับ ทั้งหนี้ทั้งดอกเบี้ยจะเดินเลยนะครับ แต่ถ้าบัตรกดเงินสดฉุกเฉินค่อยกดมาครับ เปรียบเสมือนวงเงินสำรองพร้อมใช้ครับผม อีกทั้งนะครับ ถ้าเป็นสินเชื่อแบบเงินก้อนนะ สมมุติว่าได้อนุมัติมา หนึ่งหมื่น บาทละกันนะครับ เงินก้อน พอเราคืนเขาไปครบแล้วก็เท่ากับสัญญาเสร็จสิ้นนะครับ ก็ต้องไปขออนุมัติตัวใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดที่เราได้อนุมัติมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เราคืนไปเท่าไหร่ มันก็เงินก็จะเข้ากลับไปในวงเงินบัตรเท่านั้นครับผม ประมาณนี้นะครับ หลักการคร่าวๆครับ แล้ววันนี้นะครับเปปเปอร์ก็จะมาแนะนำ เก้า บัตรกดเงินสดที่น่าสนใจนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เลือกได้ตามใจเลยครับ เพราะว่าส่วนมากนะเกณฑ์รายได้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องสูงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม สวัสดีครับ Pepper Moji Variety นะครับผม ช่อง Financial Variety นะครับ สาระดีๆ ทั้งสินเชื่อและการเงินต่างๆ ครับผม ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามให้เราหน่อยนะครับ Subscribe รูปกระดิ่งนะครับผม จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปครับ อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนแรกนะครับ เก้า บัตรกดเงินสดที่น่าสนใจในปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นี้มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันไปเร็วๆเลยครับ ตัวแรกที่จะแนะนำนะครับคือบัตรเงินด่วน Express Cash ครับ จากค่ายกสิกรไทยนี่เองครับผม ตัวนี้นะฮะอนุมัติไวสุดนะฮะภายใน สิบห้า นาทีนะครับ สมัครผ่านแอป K Plus ครับผม รายละเอียดคืออายุผู้สมัครนะครับ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ รายได้ขั้นต่ำนะครับแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับผม และถัดมาอายุงานนะครับ หก เดือนขึ้นไปครับ วงเงินที่เขาอนุมัตินะครับ ประมาณ ห้า เท่าของรายได้นะครับผม อัตราดอกเบี้ยนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องทางการสมัครนะครับ สมัครผ่านแอป K Plus นะครับผม หรือจะสมัครผ่านเว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทยก็ได้นะครับผม หรือจะสมัครผ่านสาขาของธนาคารที่มีเจ้าหน้าที่ธนาคารคอยให้บริการได้ครับ ถัดมาตัวที่สองเลยนะครับ บัตรกดเงินสด ที ที บี Flash ครับ ตัวนี้จุดเด่นเพิ่มเติมก็คือสามารถโอนหนี้จากที่อื่นมารวบไว้ในบัตรนี้ได้ครับผม รายละเอียดนะครับ อายุผู้สมัคร ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับ รายได้ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนครับผม ถัดมาอายุงานตัวนี้ดีหน่อยนะฮะ เอาแค่ สี่ เดือนขึ้นไปก็พอครับ อายุงาน วงเงินที่อนุมัตินะครับถ้ารายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาท จะอนุมัติประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ครับ แต่ถ้าเกินนะครับ จะอนุมัติตั้งแต่ เก้าพัน ถึง ห้าแสน บาทครับผม อัตราดอกเบี้ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ แล้วก็ช่องทางการสมัครนะครับ สมัครได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารทหารไทยธนชาตหรือ ที ที บี เขา หรือสมัครได้ที่สาขาเลยครับ ถัดมาตัวที่สามแล้วนะครับ บัตรกดเงินสด People Card นะครับของธนาคารออมสินนี่เองครับผม เห็นหลายคนถือบัตรตัวนี้แล้วก็มีครับ ตัวนี้ธนาคารออมสินเขาบอกว่าเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับในรูปแบบหมุนเวียนครับผม วงเงินสูงสุด สามหมื่น บาทนะครับ โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันครับผม รายละเอียดนะครับ อายุผู้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีครับ รายได้ขั้นต่ำไม่แรงครับ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ โดยที่อายุงานขอ หนึ่ง ปีขึ้นไปครับ ส่วนวงเงินที่อนุมัตินะครับไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ หรือตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับผม ช่องทางการสมัครสมัครได้ที่สาขาธนาคารออมสินเลยครับผม มาตัวที่ สี่ นะครับ บัตรกดเงินสด ยูเมะ Plus ครับผม ตัวนี้นะเขาบอกอนุมัติเร็วสุดภายใน สิบ นาทีเลยครับ และก็สามารถขอวงเงินเพิ่มได้ด้วยครับผม อีกทั้งยังสามารถผ่อนสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ อายุผู้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีครับ รายได้ขั้นต่ำไม่แรงอีกแล้วครับ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ ส่วนวงเงินที่อนุมัตินะครับ แล้วแต่นะฮะช่วงที่เราจะได้แล้วแต่การอนุมัติของเขาเลยนะครับ ตัวนี้อัตราดอกเบี้ยนะครับไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ช่องทางการสมัครนะครับ สมัครได้ที่แอป Yume Plus นะครับ หรือ ไลน์ นะครับ at มี address ด้วยนะครับ at Yume Plus นะครับ หรือที่สาขา Yume Plus ที่เราเจอครับผม ห้า นะครับ บัตรกดเงินสด A-Money นะครับ เขาบอกอนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ รายละเอียดนะครับ อายุผู้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับ รายได้ขั้นต่ำไม่แรง ห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ โดยที่ตัวนี้ดีครับ อายุงานเพียง หนึ่ง เดือนขึ้นไปครับผม วงเงินอนุมัตินะฮะแบ่งเป็น สอง ข้อนะครับ โดยที่ถ้ารายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปเนี่ยวงเงินอนุมัติไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้นะครับ แต่ถ้ารายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทครับ วงเงินอนุมัติจะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้นะครับผม ส่วนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ช่องทางการสมัครนะครับ สมัครผ่านเว็บไซต์ครับ หรือผ่านแอป A-Money เลยครับผม ไปไวๆต่อกับบัตรตัวที่ หก นะครับผม คือบัตรกดเงินสด AEON Digital Your Cash ครับ โดยที่รายละเอียดนะครับ อายุผู้สมัครนะครับตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีครับ รายได้ขั้นต่ำไม่เกินหมื่นก็คือ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ อายุงานไม่แรงตัวนี้อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปครับ วงเงินอนุมัตินะฮะขึ้นอยู่กับเกณฑ์การพิจารณาของเขาครับ โดยที่อัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ มาดูช่องทางการสมัครนะครับ สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ครับผมแอป AEON ไทยครับ และที่เคาน์เตอร์ AEON เขาเลยครับผม มาตัวที่ เจ็ด นะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ บัตรกดเงินสด Cash Joy Easy ครับผม ตัวนี้เป็นประเภทสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลนะครับ หรือที่เรียกว่า revolving loan ครับผม รายละเอียดนะครับ อายุผู้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับ โดยที่รายได้ขั้นต่ำเพียง เจ็ดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนครับ อายุงานไม่แรงอีกแล้ว อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปครับ วงเงินที่อนุมัติแบ่งเป็น สอง เกณฑ์นะครับ รายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยจะอนุมัติไม่เกิน สอง เท่าของรายได้นะครับ แต่ถ้ารายได้เกิน สามหมื่น บาทขึ้นไปครับ จะอนุมัติไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ หรือไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทครับ ส่วนดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับผม ช่องทางการสมัครนะครับ สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ของ CashJoy เขาได้เลยนะครับ หรือสมัครผ่าน CashJoy Mobile Application นะครับ หรือง่ายๆ สมัครที่ร้าน เจ มาร์ท ทั่วประเทศได้เลยครับผม มาบัตรที่ แปด แล้วนะครับ บัตรกดเงินสด เอส ซี บี M Speedy Cash ครับ ตัวนี้ของธนาคารไทยพาณิชย์นี่เองนะครับ รายละเอียดนะครับ อายุผู้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปีครับ รายได้ขั้นต่ำก็ไม่แรงนะครับ ตัวนี้รายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ ส่วนวงเงินการอนุมัติไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ และหรือไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับผม ช่องทางการสมัครนะครับ สามารถสมัครผ่านแอป เอส ซี บี Easy เขาได้เลยครับ หรือจะสมัครผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาได้ครับ มาตัวสุดท้ายตัวที่ เก้า แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเริ่มมาแรงแบบเงียบๆนะครับ บัตรกดเงินสด เค เค พี Cash Card ครับผม ซึ่งเป็นบัตรของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนี่เองครับ ตัวนี้นะฮะเขาเคลมไว้ว่าแค่มีบัญชีเงินฝากของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ แล้วก็มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็สมัครได้แล้วครับ เขาบอกไว้อย่างนี้ครับ รายละเอียดคืออายุผู้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเช่นกันครับ รายได้ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนครับผม ส่วนอายุงานนะครับ อันนี้แบ่งเป็น สอง เกณฑ์นะครับ อายุงานแค่ สี่ เดือนขึ้นไปก็ได้นะครับ ในกรณีที่รายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้ารายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อายุงานแค่ หนึ่ง เดือนเขาก็สมัครได้แล้วครับผม วงเงินอนุมัตินะครับ แบ่งเป็น สาม เกณฑ์ครับผม อย่างแรกครับ ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับผม อย่างที่สองนะครับ รายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไป อนุมัติวงเงินไม่เกิน สาม เท่าของรายได้นะครับ และเกณฑ์ที่ สาม เขาก็คือว่าถ้ารายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทนะครับ วงเงินอนุมัตินะครับ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ครับผม ส่วนอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ แล้วก็ช่องทางการสมัครนะครับ สามารถสมัครผ่านแอป เค เค พี Mobile ของเขาได้เลยครับผม มาไวไปไวกับ เก้า บัตรกดเงินสดนะครับ ในวันนี้ครับผมฟังแล้วเฮ้ยเราคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ตัวไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับผม ยังไงขอให้ทุกคนมีสภาพคล่องที่ดีนะครับผม เพราะตัวนี้บัตรกดเงินสดเนี่ยมันสามารถหมุนเวียนไม่กดก็ไม่เสียตังค์ได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ Subscribe รูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินนะครับผมในครั้งต่อไปนะครับ พบกับเราทุกวันอังคาร พฤหัสและวันเสาร์นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ